สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ Line at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ Line at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดปทุมธานีเขามีไอ้หนุ่มคนหนึ่งเนี่ย ไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้นะครับมีลักษณะคล้ายๆคนหลอนยา นะครับซิ่งรถเก๋ง แล้วก็ไปชนกับรถของชาวบ้านก่อนที่จะพลิกคว่ำ นะครับแล้วก็ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวบ้านเนี่ย ร่วมกัน ลุมนะฮะลุมจับกุม แล้วก็ส่งตำรวจได้นะครับ ที่เมืองปทุมธานีครับได้รับแจ้งจากดาบตำรวจปัญญารัศมีผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามว่ามีการเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันแล้วก็มีผู้ก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บริเวณถนนปทุมธานีกรุงเทพมหานครตรงข้ามกับบริษัทเสริมสุขตำบลบางขยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีหลังจากได้รับแจ้งเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญู พอไปถึงครับท่านผู้ชมครับไปในที่เกิดเหตุพบว่ามีทางเจ้าหน้าที่สายตรวจและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรพร้อมกับชาวบ้านเนี่ย กำลังมีการจับกุมแล้วก็ล็อกตัวชายฉกรรจ์คนหนึ่งซึ่งกำลัง คลุ้มคลั่ง และมีลักษณะคล้ายๆของขึ้นนะฮะร้องโวยวายแอะแอะอะแอะนะครับไม่ใช่เป็นเสียงคนแล้วครับเป็นเสียงสัตว์ คล้ายกับจะมีอาการติดยาเสพติดโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้สอบถามชายคนดังกล่าว พอสอบถามไปมันพูดจาไม่รู้เรื่องครับ แต่ก็มีอาการที่เอะอะโวยวายอยู่ตลอดก็แถมยังมีการเนี่ยชกต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของสิบตำรวจตรีภัควัฒน์แก้วเขียวตำรวจจราจร ของสถานีตำรวจภูธร เมืองปทุมธานีเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บที่จมูกและก็เบ้าตาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล ปทุมธานีทันทีเนื่องจากเนี่ย โดนชกเสร็จปุ๊บก็ไปโดนมีเลือดกำเดาเนี่ยออกจมูก ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับเมื่อตรวจค้นในตัวเนี่ยพบบัตรประชาชนทราบชื่อต่อมาก็คือนายทศพลศรีงามอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด ยี่สิบทับยี่สิบ นะครับซอยบรมราชชนนี หกสิบสี่ แขวง ศาลาธรรมศพ นะครับเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ ช่องเลนขวาสุดเนี่ยที่สี่แยก บางคูวัด นะครับพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสหมายเลขทะเบียนตปตักปปาแปดเจ็ดสี่สองกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นรถของนายทศพลเนี่ย พลิกตะแคงอยู่ด้านขวา ในช่องเลนซ้ายเนี่ยพบรถเก๋ง นะครับรถเก๋งเนี่ย ยี่ห้อ Honda รุ่น Civic สีขาวหมายเลขทะเบียน ห้าขอไข่ฮอนฮูกแปดสามศูนย์สี่กรุงเทพมหานครจอดชิดอยู่ที่ขอบข้างทางโดยสภาพของรถเนี่ย ชนกัน และทำให้ไฟท้ายขวาและก็ประตูถีบด้านขวามีร่องรอยของการถูกเฉี่ยวชนและก็ได้รับความเสียหายโดยนายวีรยุทธ์ ริมสมบูรณ์ผลอายุห้าสิบสามปีเนี่ยเป็นเจ้าของรถเก๋งของคู่กรณีของไอ้ไอ้ดีดตัวนี้นะครับ นะครับจากการสอบถามนายวีรยุทธ์เจ้าของรถเก๋งนะครับคู่กรณีของไอ้ดีดเนี่ยนะฮะ ก็ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนได้ขับรถเพื่อจะกลับบ้านไป ที่บ้านพักแถวจังหวัดนนทบุรีครับขณะขับมาที่ช่องทางเลนกลางๆเนี่ยนะครับก็จู่ๆเนี่ยไอ้รถของไอ้ดีดเนี่ยมันวิ่งเข้ามา พุ่งชนแล้วก็พลิกเลยนะครับก่อนที่จะเสียหลัก ไปอยู่ที่ช่องทางเลนขวาจากนั้นตนก็ลงมาจอดรถดูคู่กรณีเปิดประตูทางฝั่งซ้ายปีนออกมาไม่นานครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็มาที่เกิดเหตุพอดีได้เข้ามาคุยและสอบถามรายละเอียดนะครับในขณะที่ตำรวจกำลังพูดคุยกับทางคู่กรณีนะครับจู่ๆเนี่ยไอ้ดีดเนี่ยนะครับ ก็ได้เดินหลบหนีไปฝั่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับถนนก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะพยายามเรียกให้กลับมานะครับมันก็ไม่ฟังเสียงแล้วนะครับพยายามที่จะหลบหนี ทางด้านด่านตำรวจปัญญารัศมีผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุในขณะที่ตนได้ขับรถออกตรวจในพื้นที่นะครับก็พบว่ามีเหตุรถเฉี่ยวชนกันแล้วก็มีรถติดขัดจึงได้เข้าไปเพื่ออำนวยความสะดวกและในขณะระหว่างที่พูดจา ตกลงกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยซึ่งคู่กรณีก็ยืนข้างรถครับจากนั้นจู่ๆเจ้าของรถโตโยต้าวีออสเนี่ยไอดีตเนี่ยนะครับ ก็ ลุกลี้ลุกลนครับพยายามที่จะหลบหนีไม่ยอมอยู่ในที่เกิดเหตุตนเองก็เรียกให้กลับมาชายคนดังกล่าวเนี่ยไม่ยอมครับ พร้อมกับวิ่งหนีไป นะครับก็มีชาวบ้านและก็คนขับวินจักรยานยนต์เนี่ยช่วยกันไล่ล่าจนจับกลุ่มชายคนดังกล่าว ได้นะครับแล้วก็ชายคนดังกล่าวเนี่ย จึง มีการเนี่ยทำร้าย สิบตำรวจตรีภัควัฒน์แก้วเขียวด้วยนะครับเป็นตำรวจจราจร นะครับ จนเลือดกำเดาไหลเลย นะฮะ ก็ รวบได้นะครับก็ช่วยกันใส่กุญแจมือนะไปดูภาพกันหน่อยไหมของขึ้นแบบไหน
หนุ่มเราจะไปไหน หนุ่ม หนุ่มหนุ่มจะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
พี่แทนที่จะขอโทษเขาจะไปมองหน้าเขาอีก อ๋อโห มาอาฆาตผมมันจะบานปลายเข้าไปใหญ่เลย
นี่นะครับต่อไปก็ คงจะไม่ได้ขับรถอีกนานนะครับ เอาไปตรวจฉี่ใช่ นะเจอแน่ๆนะครับแล้วก็ค้นรถด้วยนะว่ามีอะไรในรถหรือเปล่านะครับยาวงานนี้ นะครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ Line at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ Line at บี เฮิร์บ เก้าเก้า